ทีมเฉพาะกิจกู้ภัยปลวกแดงนะครับร้องขอจากชาวบ้านนะครับ เคลื่อนย้าย สิ่งของขึ้นจากที่สูงนะครับเนื่องจากพนังกั้นน้ำขาดเมื่อเวลาตอน ตีห้าสามสิบนาทีนะครับ นี่นะครับจุดที่พนังกั้นน้ำได้ขาดนะครับ ได้ขาดได้ขาดเข้ามา บ้านเรือนประชาชนนะครับที่อยู่ใกล้ ใกล้แม่น้ำนะครับ จุดน้ำที่พนังกั้นน้ำได้ขาดนะครับอยู่หลังบ้านหลังนี้นะครับ ช่วงนี้น้ำไหลเชี่ยวแรงมากนะครับ มีประชาชนร้องขอนะครับ ยกของขึ้นที่สูงนะครับ น้ำมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตีห้าค่ะประมาณตีห้า
ขาด ขาดประมาณตีห้า
ใช่
ช่วงช่วงนี้ลำบากมากนะครับ
เอาออกไปไว้ตรงไหนก่อนรถ
คุณตาครับช่วงนี้น้ำขาดมากี่โมงครับ
ประมาณตีห้า
ตีตีห้ากว่า
ขอเจ็ดด้วยครับพอดีชาวบ้านแจ้งมาครับ
เออตีสี่กว่า
เขาเลยประกาศอพยพใช่ไหมครับ
ครับ